ใส่ชุดปฐมพยาบาลสองครั้งนี้กูจะถูกยิงก่อนเลย
ใช่พี่ เดี๋ยวผมยิงให้ก็ได้ เอาไหม
ไม่
<laughs> ไม่
อืม
รับปากนะว่าจะตายหรือเปล่า แต่ดาวแน่ๆ
แค่นี้เราก็ยิงกันเองบ่อยละอย่าเลย เกรงใจ
ใครตั้งใจที่ไหนล่ะเมื่อวานผมตั้งใจตัดหน้าปืนพี่ไหมล่ะ ไม่นะ ผมแค่จะขยับหนีมันอะ <laughs> ผ่านหน้าปืนพอดีเลย เพื่อนย้ายมามาร์กนี้แล้ว
เรื่องของมันนะ มันจะไปโดน
โอ้ยกี่ตี้วะหนึ่งสองสามสามตี้ไม่นับเพื่อนเรา
ไปเอารถไหม
มีรถไหมอ่ะ มีซ้ายมือสามแยก มีคนลงมีคนลง
ลอยไป
มีคนลง มีคนลง ไม่เอาไม่เอาละไม่เอาละเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวากลับเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ มีคนลงแล้วแถวนั้น
อ๋อหนึ่งตี
ใช่ เดี๋ยวมันจ้องจะเล่นเรา ข้างล่างหนึ่งตี้พี่
อืม
ข้างล่างหนึ่งตี้สามคนเป็นอย่างน้อยอะผ่านถนนแล้วนั่นอะ
โอ้โห เออ
รันยาวๆครับ
ให้กูฟาร์มสงบสงบไม่ได้เหรอวะมึงต้องมาที่เดียวกับกูด้วย
ใช่ เราโดดใกล้ไปหรือเปล่า ไม่นะ
ไม่เลย
ใกล้อยู่นะ
ไม่มีคำว่าใกล้ ไปฟาร์มชุดหลังแล้วก็วิ่งออกนู้นไปเลยดีกว่า
วิ่งทะลุออกไปเลยเหรอ
อืมเนี่ยไปฟาร์มชุดเนี้ย
ได้เลย วง
เพราะกูว่ามันมาหาแน่นอน
ได้เลย
นั่นน่ะมันได้รถแหละ
มันมาแล้วไม่ต้องห่วง
ดูมันเลยดิมาว่า
เอ่อ ไม่มันฟาร์มหมู่บ้านตรงนู้น แต่ไม่รู้เสร็จแล้วมันจะมาหรือเปล่านะ แต่เบื้องต้นมันอยู่หมู่บ้านนนก่อนถึงเรา อ้าว ได้สิ กลับมาเหมือนเดิมก็ได้นะ ไม่ซีเรียส เจอ VS อีกแล้ว
AK ว่ะ
ว้าว ของดีนะ นี่อะไร ร้านตัดผม
นั่นน่ะพอดีเลยคุยกันเรื่องตัดผมไม่เจอร้านตัด
เออว่ะ เอาทำไมเลือดลดท่วมอย่างนั้นเพื่อนทำไร
เอาเอาเอา
ดูแลกันด้วย ไปแล้วดูแลกันด้วย อย่าทิ้งกัน ไม่ดี ทำไมพี่ฟาร์มไปเร็วจังวะ
กูโดดโดดเลย
อ๋อ ถึงว่าแล้วไปเร็ว
โดดเลยไปสองหลังมั้ง สิ่งที่กูไม่มีเลย
นั่นก็คือ สโคป
กระเป๋า
เอา ถึงว่าละฟาร์มเร็วจัง ไม่มีกระเป๋าใส่นี่เอง
นี่ไง โอ้ย
ของเต็มนี่เองฟาร์มแบบของเต็มเต็ม
ใช่ ดีนะเก็บคูณแปดมาใส่ขาก่อน
โอ้มีคูณ8แล้วนี่หว่า ของดี ร้อยได้
สวัสดีเพื่อนนายเป็นใคร
เรียบร้อยหมดตี มาด้วยกัน
แก๊ง ไปด้วยกัน
มาด้วยกันไปด้วยกัน
เราอะไปยัง
ได้นะ ถึงจะยังไม่มีสไนก็เถอะเอ้ยสไนที่ไม่ใช่ VS แต่ใช้ VS ยาวก็ได้นะไม่ติด แต่คนอื่นติดไหมไม่รู้
เอ้ย เอดับกับ BSS กันปะทะมาแล้ว
VS สู้ได้นะ
ก็เอดับยิงกูปั้งไม่โดนคราวนี้แหละมึง เข้ากระบาลล้วนๆกับ20 นัดอะ
ไปเอารถดีกว่า เดี๋ยวผมไปหารถก่อน
ไปด้วยเลย
ผมว่าบ้านแถวนี้มันมีบ้านที่มีรถอยู่นะ ตรงนี้มีอะไร
สำล้อคันนี้ไม่ได้อะ
ไม่ได้
เฮ้ย
สั่งล้อมียางแบนเปล่าสามล้อ
อะ M24
เจอรถละ M24 เหรอ เดี๋ยวเลี้ยวไปหา เลี้ยวไม่พ้น บาย มา
วงไปไหนอะ
เทพลมเก้า ไปเข้าวงพี่
วงไปไหน
วงไปไกลเลยพี่สะพานมาร์คสี่ได้นะ สะพานแคบๆเล็กๆนะตรงเนี้ย เห็นไหมแคบมาก ถ้าเอา รถไอ้แท็บมาวางเต็มสะพานพอดีเลย <laughs> มีเหรอ รางที่สันสะพานนะ
เอ้าไหนวะ
อยู่ในรถเปล่าไม่มีในรถในตัวไม่มีเหรอ
อ๋อกดห้า
กดห้ากดห้า รถมารถมาไปเร็ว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 กดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งไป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  แตก แตกเรียบร้อยยางแตกหมดแล้ว แขนแขนแขนมันแขน
โกรธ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 
เฮ้ยพี่เลี้ยวขวาทำลายยางรถ สูตรของตีที่เคยใช้
เฮ้ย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 
โกรธใหญ่เลย อะไรกันจัดฉากหรือเปล่าเนี่ยกลางปุ๊บได้ผลปั๊บเนี่ย จ้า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  ไป
ไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรจะพอดีขนาดนั้น วางกับดักแล้วเจอเจ้าหน้าที่อ่ะ feel ประมาณนั้นอ่ะ เหมือนแอบทำอะไรบางอย่างแล้วโดนจับได้คาหนังคาเขาอ่ะ หนีขึ้นรถ
<chuckles>
นึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วกะว่าวางทิ้งไว้เฉยๆแล้วก็ขับเข้าวงอ่ะ
บันทึก บันทึกไว้เปล่า
บันทึกไว้
<laughs>
นั่นแหละตี้นั่นแหละตี้ที่แถวลงแถวบ้านเราอ่ะมีไม่กี่ตี้อ่ะ
ก็นั่นแหละน่าจะไอตีนั่นแหละ ไม่ใช่ที่อื่นหรอก <chuckles> อยากหาเลย
<laughs> อย่างสวยเลย ยิงยางรถอีกไหม
พอละ
ผมว่ามันโวยวายกันใหญ่แล้วตอนนี้ <laughs> อยากเห็น
โค แม่งน่าจะแบบ <chuckles>
ถามว่า PUBG สนุกตรงไหนสนุกตรงนี้แหละ <laughs> ไม่ใช่สนุกตอนยิงกันหรอก ดีนะเมื่อกี้ไม่โยนสีโฟทิ้งไว้ด้วย โอเค เตรียมพร้อม บ้านปิดประตูและหน้าต่าง เอ้ย รถมา เอา
มันเอามันเอามันเอา หมดไหม หมดไหม
น็อกก่อนตายน็อกก่อนตาย ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเหลือตัวอยู่ที่รถอยู่ที่รถ อยู่ที่รถมันเลย
เอ้าไอ้
ยังไม่ทันทิ้งซีโฟใส่เลย